สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้วันที่สิบสามวันเสาร์ครับ พอบรรยากาศแม่น้ำน่านครับวันนี้ รู้สึกว่า แม่น้ำน่านขึ้นหลายครับคุณผู้ชมดูครับ โอ้โหวันนี้รู้สึกว่า จะบ่าหันนั่นแหละครับท่านผู้ชม จะบ่าหันบันไดแล้วครับตอนนี้ผมอยู่ฝั่ง ทางโรงเรียน สตรีศรีน่านครับฝั่งทางปูนก็เป็นบ้านทาล่อครับเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศบนสะพานพัฒนาภาคเหนือว่า เป็นจะได้พองนะครับไปพอกันเลยครับ ตอนนี้เจ้าป้าท่านผู้ชมได้มาพอแถวๆใต้สะพานหรือปื้นสะพานพัฒนาภาคเหนือครับถือว่าน้ำ เข้ามาหลายครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสักกำเขาจะไปพอด้านบนว่าบรรยากาศข้างบนมุมสูงนั่นเป็นจะได้นะครับตอนนี้ก็คือ ดิน บันไดนี้ก็บ่มีแล้วนะครับบันไดนี้ก็รู้สึกว่าผมจะพาพาท่านผู้ชมไปพอครับ บันไดนี้ก็ท่วมมิดแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ท่วมมิดแล้วครับตอนนี้ก็ เหลือแหมน้อยเดียวนะครับที่จะ บัน บันไดบันไดเดียวนะครับบันไดเดียวตรงนี้แหละครับที่จะท่วมเข้ามานี่นะครับ บรรยากาศตรงนั้นก็ ก็เป็นบ้านทาล่อครับบ้านทาล่อ ตอนนี้บ้านทาล่อถ้าบ่มี เอ่อ เขื่อนกั้น เขื่อนกั้นน้ำคงจะเข้าเป็นบ้านทาล่อแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปพอบรรยากาศที่ ด้านบนปูนนะครับว่า ความคืบหน้าของน้ำมาวันนี้วันที่สิบสามเป็นจะได้นะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่ภาพมุมสูงแล้วครับ มาพอคันบันไดบ่มีเฮาหันแล้วนะครับท่านผู้ชม แถวๆนี้ก็ น้ำเริ่มขึ้นมาหลายครับวันนี้ครับน้ำขึ้นมาหลาย บ่มั่นใจว่าเวลานี่หรือตอนเที่ยงก็ แถวๆบ้านทาล่อน้ำจะเข้าหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ถือว่า ตอนเจ้าวันนี้ครับวันที่สิบสามน้ำเข้ามาหลายครับ โอ้มาหลายแต่แต่ครับหลายกว่าตัววาที่ผมมาถ่ายทำไว้นะครับท่านผู้ชม พอบรรยากาศครับ ต้องปูนครับโหน้ำกว้างมากครับท่านผู้ชม โอ้ตายตายตายวันนี้ครับ ถ้าฝนตกเติมลงมาแล้ว คงจะเข้าบรรทาล่อแล้วครับท่านผู้ชม เอาให้พอต้องปุ้นครับบรรทาล่อเป็นจะได้ฟองโอ้คุณผู้ชม น้ำถ้าจะเข้าแล้วนะครับ น่าซึมเข้าไปเล็กน้อยครับท่านผู้ชมไม่พอครับ นั่นนะครับถนนต้องมันถาล่อ คงจะน้ำไหลซึมเข้าครับ โอ้โหเข้ามุมไหนนะครับ อ่านั่นนี่ครับ เริ่มเข้ามาเล็กน้อยแล้วครับ ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับติดมานี่เข้ามานี่ครับ เดี๋ยวไปพอฟังตั้งปูนครับ ตั้งแต่เป็นจะได้ตอนนี้ สะพานแถวพัฒนาภาคเหนือบ้านทาล่อด้านปูนนะครับ แต่แถวบ้านแสงดาวยังบ่เข้าเตือนครับรถรถลาก็ยังวิ่งกันสบายอยู่ครับ พอด้านเทว่าเป็นจะได้ครับ อ๋อผนังกั้นน้ำตีเขื่อนกั้นน้ำนี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ครับ ถ้าบ่มีผนังหรือเขื่อนกั้นน้ำนี่สงสัยว่า ถนนบ้านทะล่อหรือตีโรงแรมนี่คงจะเข้าแน่ๆเลยครับคุณผู้ชม วันนี้ถือว่าน้ำเข้ามาหลายครับ หลายกว่าตะว้ามากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพอ เอ่อด้าน โรงพยาบาลน่านว่า สะพานด้านปุ้นเป็นจะได้พองอีกนะครับ ขณะนี้ขณะนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศแถวบ้าน ดอนแก้วครับแต่ว่าที่เฮามาบ้านดอนแก้วเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้ น้ำเริ่มท่วมติดทางเดินแล้วครับ สังเกตว่าครับติดทางเดินที่เฮาว่าแต่ว่านี่ว่าเอาไว้สำหรับเดินเล่นครับวันนี้ ติดเดินเล่นบ่มีแล้วครับ คิดว่าคงจะท่วมตั้งติดเดินเล่นเนี่ยมาประมาณสัก ประมาณสักแปดสิบเซนได้ครับคุณผู้ชมนี่ครับ ที่ตะวานี่ก็ตี เฮืออาหารป่าบ่มีแล้วครับ โดนน้ำท่วมมาแล้วครับวันนี้ถือว่าน้ำท่วมเข้ามาหลายครับ วันเสาร์นี้นะครับท่านผู้ชม <laughs> ยูทูบบ้านเอาครับวันนี้คุณพี่พี่ก็ได้มาใครทำให้ไปเที่ยวเรื่องว่า บึ้ดแมลงนี่เหตุการณ์จะเป็นจะได้พองนะครับ นี่ก็มี ประชาชนบ้านดอนแก้วเปิดมาชมบรรยากาศ น้ำท่วมวันนี้ครับ ก็ถือว่าน้ำหลายครับฝั่งปุ้นก็จะเป็นบ้านบุพารามก็น้ำเข้ามาแล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพอที่สะพาน โรงพยาบาลน่านครับว่า ความคืบหน้าเป็นจะได้พองนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่แถวๆ สะพานหน้าโรงพยาบาลน่านแล้วครับ เรามาเก็บบรรยากาศที่หน้าโรงพยาบาลน่านครับสะพานครับเป็นจะได้พองครับท่านผู้ชม พอเลยครับโอ้โหรู้สึกว่า น้ำ น้ำเข้ามาหลายครับตอนนี้ก็ ลอดปื้นสะพานประมาณสัก หนึ่งเมตรได้ครับ ถือว่านี่น้ำเข้ามาหลายครับโซนนี้ครับคุณผู้ชม ผมคิดว่าแถวๆนี้ ผมรู้สึกว่าตะฟังจะแคบนะครับ ก็เลยบีบน้ำให้ขึ้นมาสูงนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ แต่ว่าเก็บบรรยากาศแถวๆนี้ก็อยู่ตรงลุ่มปูนนะครับลุ่มปูนตอนนี้ก็น้ำขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวเราไปพอที่สะพานของ บ้านน้ำต้วนหัว เวียงเหนือครับว่า แม่น้ำน่านด้านปุ้นเป็นจะได้พองนะครับไปพอกันเลยครับ ตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาพอ ที่บ้านหัวเวียงเหนือครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผม เข้าไปหลายซอยแล้วครับบ่สามารถที่ ไปพอสะพานปุ่นได้ครับ ตอนนี้น้ำท่วม เส้นทางหมดแล้วครับ ดังหัวเวียงเหนือนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ เกษตรกรก็ได้เอางัวเอาควาย มาไว้แถวๆนี้แล้วครับ เพราะว่าน้ำท่วมบ่สามารถที่จะ ไปอยู่แถวๆริมแม่น้ำได้ครับ ความลึกของเขาคงจะประมาณสัก หนึ่งเมตรขึ้นแล้วครับ คุณผู้ชม เขาคงไปบ่ได้แล้วครับ วันนี้ครับ ผมพยายามจะมาเจ้าแล้วครับ ประมาณหกโมงเจ้าแล้วครับ ตอนนี้ <laughs> น้ำคงจะเข้ามาตอนสักกลางคืนแล้วนะครับ ไปบ่ได้แล้วครับ คงจะเก็บบรรยากาศเอาไว้แถวๆนี้แล้วครับ คุณผู้ชม <coughs> โอ้เสียงแหบเสียงแห้งแล้วครับ ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไว้ตรงนี้แล้วครับ บายบายกันก่อนนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ